Om Shanti วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน มันตาที่ลูกได้รับจากมนุษย์นั้นจะไม่เป็นประโยชน์ใดๆ เพราะฉะนั้นให้จดจำพ่อผู้เดียว แล้วเอาโยคะสติปัญญาของลูกออกจากทุกสิ่งอื่นๆคำถามของเมอรีในวันนี้ สิ่งของในหนทางของการกราบไหว้บูชาอะไร ไม่สามารถต่อเนื่องไปในหนทางของความรู้ได้ คำตอบในหนทางของการกราบไหว้บูชา พวกเขาขอความเมตตาและพรจากพระเจ้า ในหนทางของความรู้นั้นมันไม่ใช่เรื่องของพรหรือความเมตตา นี่เป็นการศึกษา พ่อนั้นได้มาเป็นครูและก็สอนลูก พื้นฐานในโชคของลูกนั้นก็คือลูกนั้นได้ศึกษาอย่างไร ถ้าพ่อนั้นจะมีความเมตตา ชั้นเรียนทั้งหมดนั้นก็จะผ่าน นี่แหละทำไมไม่ใช่เรื่องของความเมตตาหรือพรในหนทางของความรู้ ลูกแต่ละคนแน่นอนจะต้องเพียรพยายามด้วยตัวของลูกเอง สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติจุดแรก ให้ย้ายกระเป๋าเล็กกระเป๋าใหญ่เก่าๆของลูกเพื่อ ยี่สิบเอ็ด ชาติ ประกันมันแล้วต่อมาก็ดูแลมันเช่นผู้ดูแลผลประโยชน์ ให้สติปัญญาของลูกนั้น มีศรัทธาว่าลูกศึกษาเล่าเรียน บริจาคทรัพย์แห่งความรู้ให้กับคนจนๆ ทำการรับใช้ทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่จะทำบาลัดให้บริสุทธิ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นครูผู้เป็นนาย และในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไป จงให้การสอนกับทุกๆคนด้วยทุกการกระทำและคำพูดของลูก ขอให้ลูกเป็นครูที่เป็นนายและในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไป จงให้การสอนกับทุกๆดวงญาณกับทุกการกระทำและคำพูดของลูก ดังเช่นที่มีห้องสมุดเคลื่อนที่ในทำนองเดียวกันลูกก็เช่นกัน เป็นครูผู้เป็นนายที่เคลื่อนที่ ให้เห็นนักเรียนอยู่เบื้องหน้าลูกตลอดเวลา ลูกไม่ได้อยู่คนเดียว ลูกอยู่เบื้องหน้านักเรียนอยู่เสมอ ลูกนั้นกำลังศึกษาและก็สอนตลอดเวลา ครูที่มีค่านั้นจะไม่เคยอยู่อย่างประมาทเบื้องหน้านักเรียน เขานั้นจะใส่ใจอยู่เสมอ ในขณะที่ลูกนอนตื่นขึ้นมาเดินรับประทาน ให้คิดอยู่เสมอว่าลูกกำลังนั่งอยู่ในวิทยาลัยใหญ่ๆ และนักเรียนของลูกนั้นก็กำลังเฝ้าดูลูก คติพจน์ในวันนี้ มันเป็นโยคะที่สูงส่งที่จะทำให้สันสกาของลูกนั้นกลับมาบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ด้วย ดวงญาณที่มีความศรัทธา มันเป็นโยคะที่สูงส่งที่จะทำให้สันสกาของลูกนั้นบริสุทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์ด้วยดวงญาณที่มีศรัทธา อัจฉะ โอมชานติ